ชมผมเล่นสดๆได้ที่เพจ Best Ryouta สตรีมทุกวันนะครับผม
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่คีร่ากันนะครับทุกคนในซีซั่นที่ สิบแปด นี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผม ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นคีร่าฟาร์มป่าในซีซั่นที่ สิบแปด นี้นะครับ ตัวมันเนี่ยก็ยังคงโกงเหมือนเดิมนะครับผมโกงไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่ามันวิ่งเร็วตั้งแต่เวลหนึ่งนะ ulti นะ แล้วก็สามารถเข้าไปล้วงเข้าไปเก็บตก carry อ่ะอย่างเช่น carry เลือดครึ่งหลอด mage เลือดครึ่งหลอด เข้าไปเก็บตกได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบเลือดเต็มๆแล้วฆ่าได้เนี่ยกลางเกมนะ มีของสักสามชิ้นสี่ชิ้นเนี่ยเข้าไป burst ชุดเดียวตาย พวก mage พวก carry เนี่ยคือยืนกันไม่ไหวนะครับผม แล้วตัวมันเนี่ยสามารถไหลได้ด้วยไง คือถ้ามันฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วใช่ป่ะ แล้วถ้า ulti มันหมดเนี่ย skill หนึ่งกับ skill สองของมันเนี่ยก็จะ reset อีก แล้วมันก็จะฆ่าได้อีกหนึ่งตัวนะครับผมก็คือฆ่าได้สองตัวหรือบางทีอะถ้าอาจจะฆ่าได้สามตัวนะ ถ้าเกิดมีเพื่อนมาเล่นต่อเล่นให้อะไรอย่างเงี้ย ตัวมันก็เลยค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะครับ อ่า มันก็ไม่ถึงขั้นโกงมากๆนะ มันถึงมันมันโกงอ่ะ มันเก่งอ่ะ อืม แต่ถ้าโดนคนจับทางได้ โดนคนช่วยกันกัน อย่างเช่นเกมเนี่ยเขาเอาตัวจับมาสองตัวนะ เขาน่าจะเอามาเพื่อกันผมนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องเล่นระวังระวังหน่อย ไม่เล่นให้อเลเตอร์จับ ส่วนอารัมเนี่ยค่อนข้างที่จะจับผมยากนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าไปใกล้ตัวอารัมเนี่ยเราก็ไม่น่าจะโดนจับง่ายๆนะ ถ้าเกิดเขาไม่แบบ flick เข้ามานะช็อตนี้ผม เอ้า แบตผมขึ้นเตือนเฉยเลยอะไรวะเนี่ย จะฆ่าได้อยู่แล้ว โอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็จะแท็กกลางต่อนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้นี้เหมือนเราไปเล่นแล้วเราไปเสียเวลาไง เราไปไล่ไอ้อารัมนะ แล้วเราก็เสียเวลานะครับผม โอเคช็อตนี้ เดี๋ยวผมก็จะฟาร์ม red ต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารีบฟาร์มให้เราเวลสี่นะครับ แล้วเราก็ อาจถ้าเกิดตรงไหนมันฆ่าได้เนี่ย ก็จะไป gank นะครับผม แต่ถ้ามันยัง gank ไม่ได้เนี่ย เราก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะ คีร่าเนี่ยในช่วงต้นเกมอ่ะ มันอาจจะดูเบานะ มันก็ไม่เชิงเบาอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้แรงเท่าแบบมีของ สองสามชิ้นไง คือต้นเกมเนี่ยเราก็ฟาร์มไปเยอะๆหน่อย มี ulti ทีนึงแล้วก็ค่อยเล่นทีนึงไป หรือว่าเพื่อนบวกแล้วก็ไปแจมไปเก็บตกทีนึงนะครับผม อ่า ถ้าอย่างนี้คือมันไม่รู้ว่าจะบวกตรงไหนแล้วเลือดเขาเต็มอย่างเงี้ย เราก็ฟาร์มไปก่อนนะเนี่ย red ขึ้นอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่สิ blue ขึ้นอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วก็มาฟาร์มนะครับผม ฟาร์มไปก่อน โอเค ก็เราอย่าเพิ่งไปเร่งเกมมันมากนะ เพราะว่าถ้าเรายิ่ง อย่าง อย่างเช่นถ้าเพื่อนแบบสั่งโจมตีโจมตีอย่างเดียวเนี่ย แล้วถ้าเราเร่งเกมมากๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเสียได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากด ulti เข้าไปแล้ว เราเข้าไปล้วงเต็มที่แล้ว แล้วเขาไม่ตายเนี่ย แล้วเราไม่มี ulti ออกแล้วนะ แต่ถ้า เราเข้าไปล้วงแล้วเขาตายเนี่ย ulti เราอ่ะมันจะยังไม่ cancel นะ ถ้าเราไม่โดนตีครบสามทีนะครับผม อย่างนี้คือผมก็มาเก็บตกนะครับ ง่ายๆนะ เนี่ย แล้วเรา ulti เรายังมีอยู่เราก็สามารถออกมาจาก fight ได้สบายๆนะครับผมเนี่ย ออกมา อารัมก็ยังไม่เวลสี่นะ ก็ไม่น่าจะโดนจับ อย่างนี้คือผมไม่เล่นแล้วนะ เพราะว่าผมไม่มี ulti ต่อให้ผม เข้าไปเนี่ย ผมก็อาจจะวิ่งไม่ถึง เพราะว่าตัวผมก็ก็ไม่ได้วิ่งไวขนาดนั้นนะ มันต้องอาศัย ulti อยู่พอสมควร ไม่ใช่พอสมควรอะต้องใส่อาศัย ulti มากๆเลยนะ ในการ gank ครั้งหนึ่งอะ เพราะว่าถ้าเกิดเรา burst ในชุดแรกไม่ตาย พอ ulti เราหมด หนึ่ง สอง เรา cooldown มา เราก็ burst อีกชุดหนึ่งอะ เออ มันต้องตายตัวหนึ่งอะ พอจะนึกภาพออกปะอย่างเงี้ยคือโรเลออน โอ้โห ยกเกือบสวยทุกคน แต่อารัมตายว่ะ อ่า ผมยังไม่มี skill หนึ่งนะ ผมจะยังไม่เข้าไปนะครับ รอนะ โอเค เพราะว่าเมื่อกี้นี้เข้าไปก็ ก็เหมือนเดินเข้าไปเฉยๆอ่ะ เขาอาจจะวิ่งหนีผมนะ โอเค ไล่ต่อ โอ้โห ผมเหยียบไม่โดนหรอก โคตรพลาดเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไร คือถือว่าไล่เขาไปนะ ไม่ให้เขาได้ buff นะครับผม โอเค คือช็อตเมื่อกี้เนี่ยถามว่าทำไมถึงไม่รีบเข้าไปตีก่อน เพราะว่าอาเลเตอร์มันกดจับอยู่ ถ้าถ้าอาเลเตอร์มันเห็นผมเนี่ย มันมันอาจจะ cancel จับแล้วมันก็วิ่งหนีผม แล้วช็อตเนี่ยผมจะต้องเข้าไปลึกไง ผมจะต้อง เพราะว่า cooldown ผมเนี่ยสามวิ เพราะฉะนั้นผมต้องวิ่งตามก็สามวิผมถึงจะฆ่าเขาได้ หรือเขาอาจจะ flicker หนีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยอาเลเตอร์มันยืนจับ มันก็ยืนจนกว่ามันจะจับหมดอ่ะ อ่า skill เราก็น่าจะมาทันพอดีนะครับ ผมก็เลยเข้าช้าหน่อยนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเข้าช้าเข้าเร็วเพื่อนเราก็ตายอยู่ดี เพราะว่าผมไม่มี skill ช่วยเพื่อนแล้ว แต่ว่าถ้าผมมี skill หนึ่งเนี่ย skill หนึ่งของ คีร่าเนี่ยสามารถแคน cancel จับของ อเลเตอร์ได้นะ เพราะว่าถ้าเราเหยียบโดนเนี่ยมันจะเป็นการรวบดึงมาอยู่ตรงกลางตัวของคีร่านะครับผม โอเค ผมก็จะฟาร์มนะ แล้วเดี๋ยวอาจจะไป gank ล่างนะครับผม โอเค เรามีโรลิออนมานะ ฟอร์เรนค่อนข้างที่จะเล่นสุดไปแล้ว ผมว่า เขามีจับไหมเนี่ย แต่เขาไม่จับอ่ะทุกคน เขาน่าจะใช้จับไปแล้วนะ แต่เพื่อนเราไม่ตาย โอเค เราตามต่อ สวยครับ โอเค เรามาสวยแล้วนะ ช็อตนี้นี่เราไม่ต้องต่อแล้วนะ เรากลับมาฟาร์มเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะออกเป็น อ่า เจาะเวทเล็กมาก่อนนะครับผม มันก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ แรงด้วย โอเค เราไม่มีบูนะ ไม่ใช่เราสิเขานะ เขาเพิ่งเอาไป อ่า ผมมี ulti นะครับ อีกสามวินะ อาจจะหาเล่นสักจุดหนึ่งนะ ข้างล่างป้อมแตกนะ ผมไม่รู้นะว่าฟอร์เรนจะมากันล่างหรือเปล่า แต่ถ้าฟอร์เรนไม่มาผมก็ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วนะ ช็อตเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บงานนะ วิปก็จะตายละ เหยียบไปเลยทุกคน อ่า เราเอา skill หนึ่งมากดใส่ไฮยาเตะนะครับผม โอเค ไม่น่าจะมีอะไรต่อแล้วนะ ผมไม่อยากเหยียบเข้าไปนะ ผมไม่ชัวร์นะว่า สองคนนี้จับไปแล้วหรือยัง เมื่อกี้นี้ผมก็มองไม่ทันเหมือนกัน วิป ulti นะ ถ้ายังยืน ulti อยู่มันล่วงแล้วเนี่ย โอเครอนะ เผื่อจะมีคนกลับมาล่างนะครับผม เผื่อฟอร์เรนมันจะกลับมาล่างนะ ถ้าฟอร์เรนเดินกลับมาล่างผมก็ฆ่าฟอร์เรนได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดฟอร์เรนมัน ulti ทันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่นะ ถ้าเราไม่มี ulti เนี่ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับฟอร์เรนติโน่นะครับผม ถ้าเกิดของมันเยอะนะ แต่ของมันไม่เยอะมันก็สามารถลำเราตายแบบฟอร์เรนอะ ตัวมันเก่งอะมันเป็น true damage อะ วิปนะครับผม วิปหลุดตำแหน่งนะ วิปเข้ามาลึกอยู่นะ โอเค ไฮเตะได้ปะไม่ได้นะ มีอารัมมารับทุกคน เดี๋ยวผมจะตีมังกรก่อนแล้วกัน ตีรอนะ เดี๋ยวตีผมก็มาแล้วเนี่ยอีกยี่สิบวิเอง ค่อนข้างที่จะ cooldown เร็วนะ ผมว่า cooldown เร็วแหละ แบบ cooldown มาก็เข้าไปฆ่าหนึ่งตัว cooldown มาก็เข้าไปฆ่าหนึ่งตัวนะครับผม ไม่ต้องไปแบบ ฝืนเล่นอะไรเยอะแยะนะ เพราะว่าตอนนี้เกมเรานำแล้ว เราอย่าไปแบบทำให้เขา shutdown นะครับผม โอเค ตีไป เดี๋ยว ulti เรามาเราก็เล่นอีกนะ เราสามารถ dive ป้อมได้เลยนะ ถ้าเกิดแบบเลือดเขา low อย่างเงี้ย เราอ้อมไปได้เลย ยิงเข้าไปสองทีไฮยาเตะกระโดดมา เอา skill หนึ่งเข้าไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อย เราได้ป้อมบนนะ เห็นปะ คือตัวมันเนี่ย มันโกงอะผมว่านะ <laughs> แบนเถอะ จริง คือ มันวิ่งทะลุทุกอย่างแล้ววิ่งเร็วแป๊บเดียวถึงตัวนะ ไม่สามารถหนีได้ต่อให้ไฮยาเตะโดดสามทีผมก็ตามทันอะผมเชื่อเลย มันวิ่งเร็วมากอะแล้วมันทะลุกำแพงมันสามารถลัด ถ้าเกิดเห็นตรงไหนคือมันสามารถเดินลัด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 ไปถึงแล้วไปดักคาบอ้อมข้อหลัง ฟาดฟาดฟาดจบ <laughs> เนี่ยไฮยาเตะอยู่บนนะ อย่างเงี้ยไม่รอดแน่นอน เพราะว่าเขาวิ่งไกลมากนะ เห็นเรา อ่ะ กระโดดไปหนึ่งทีแล้วไงต่อ กด Purify กด ulti เรียบร้อยก็ตายนะ <laughs> เนี่ยมันรอดไม่ได้นะ ต่อให้เป็นไฮยาเตะมันก็รอดไม่ได้อะ ของผมเยอะด้วยอ่ะ เนี่ยยืนถ้าเขาอยู่ <laughs> ยืนกระจุกในป้อมอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปเข้านะ ก็รอให้เขาแบบ เขาอาจจะเดินขวาคนนึงเดินซ้ายสองคนอะไรเงี้ย เราก็อาจจะแบบ คือต่อให้อารัมอ่ะอารัมอ่ะยืนยืนอยู่คู่กับวิปอ่ะ ผมสามารถฆ่าวิตายไอ้ฆ่าวิปตายภายในสองวินะ <laughs> คือผมวิ่งไปเนี่ยผมเหยียบกด skill สองออกมายิงวิปสามทีปึ้ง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 กดปล่อยร่างเข้าไปตึ้มวิปตายอารัมไม่สามารถจับผมได้นะ เพราะตอนนี้ผมของนำมากแล้วผม burst เร็วไง โอเค ตรงกลางมีบวกนะ เราอาจจะต้องไปปิดนะ แต่เขายังไม่ใช้จับนะอารัมจับละหนึ่ง อ่าอเลเตอร์ตายแน่นอนครับผม โอเคสวยไฮยาเตะต่อสวยครับ ต่อด้วยอารัมอารัมเรียบร้อย โอ้โห มันลำผมว่าผมต้องกด mark ว่ะ เหยียบหัวเข้าไปหนึ่งที ตีมีชุบเราอยู่นะ ไม่มี ulti ว่ะทุกคน แต่ผมอยากฆ่าเขาว่ะ อ่า ผมต้องไล่เขานะ อย่าให้เขากลับ เพราะว่า อ่า ยีน่าเขาดันอยู่ข้างบนนะ ช็อตนี้ผมต้องไล่ต่อนะ อย่าให้เขา warp เลย ผมมี ulti นะ เขาเขาเข้าป่าว่ะ โอ้โห ผม skill หนึ่งไม่ทัน โอ้โห แต่ตายอยู่แต่ผมลืมกด ulti ทุกคนนะผมกด ulti ผมน่าจะรอดนะ อืม เราเราทีมเราน่าจะจบได้อยู่นะ ผมว่า ถ้าผมแบบ ถ้าเขามีคนไปกันบนคนหนึ่งหรือสองคนอะไรเงี้ย เพราะว่าดูดิข้างบนเรากำลังจะจบนะ เนี่ยผมก็จะเข้าไปเล่นนะ มันไม่ มันไม่หลุดตำแหน่งกันเลยวะ มันยืนเกาะกันวะ ไออารามอะ พอเล่นก่อนแล้วกัน โอเค เพื่อนเรายกไปนะ โอเค เดี๋ยวรอสองมาแล้วก็ยิงสองต่อนะแต่ผมอยากฆ่าเขาว่ะ ผมยังไม่ตีแล้วกัน <laughs> โดนยอนยิงดูดิ <laughs> ยอนยิงอ่ะกำแพงเลย โอเค เราจบเลยดีกว่า โอเคสำหรับแนวทางการเล่นคีร่าในซีซั่นปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าอยากให้ผมทำตัวเล็กเนี่ยก็บอกผมได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม